ไปมาดูนี่เด็กที่มีของคนนี้ก่อนดีกว่าค่ะกลายเป็นว่านัดอุ่นเครื่องที่แข่ง
อืม
2 เกมในวันเดียวอ่ะ
ครับ
คนที่จะจับจ้องไปที่ฟอรินเวียดอะไรอย่างงี้เอกิติเก้ใช่ไหมไม่เลยค่ะ กลายเป็นน้องริโอเนี่ยแหละค่ะเอ็นกูโมฮาเนี่ยนะที่หลายๆคนฮือฮามากกับโอ้โหประตูที่เกิดขึ้นแล้วก็ลีลาการเล่นนะ
แย่งซีนเลย
ซึ่งล่าสุดเนี่ย ลิเวอร์พูลเตรียมเสนอสัญญาใหม่ ซึ่งอันนี้เท่าที่นาไปอ่านดูนะคะ สัญญาน้องอ่ะมันเป็นสัญญาที่พออายุ 17 ปีจะถูกปรับ
อ๋อเป็นอาชีพอ่า
อยู่แล้ว ใช่ คืออันนี้มันเป็นตอนที่ดิวสอด ไม่ใช่ดิวสอดไส้เขาเรียกอะไรดิวตอนที่ดิวเอาน้องมาจาก academy ของที่คอปแฮมของเชลซี
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่อยู่ดีๆ academy อื่นจะเอาตัวไปหรืออะไรเงี้ยมันคุยกันได้ แล้วตอนนั้นน่ะมันมีหลายทีมด้วยที่ยื่นให้ แต่สุดท้ายเป็นลิเวอร์พูลที่เข้าวิน มองว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย ตอนนี้มี 2 คนก็คือนายโยนี่แล้วก็มีเอ็นกูฮอมาฮาเนี่ยที่น่าจะมีสิทธิ์ได้ขึ้นเล่นชุดใหญ่
อืม
แต่เชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตจะไม่รีบ นั่นหมายความว่า
โอ้ 16
ใช่
<laughs> จะรีบทำไมนะ
คือ เด็กวัยแบบเนี้ย มันมี 2อย่างคือ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่า
เกิดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยสำหรับริโอเอ็นกูโมฮานะคะ